สวัสดีค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับ เก้าสิบ รายชื่อเล่นลูกสาว ที่ออกเสียงสองพยางค์ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรกอไก่ค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เชิญชมค่ะ กวางตุ้ง การ์ตูน กาแฟ เกาลัด กระหลัด กะเพรา กระเพาะกิ่งก้อย กุดั่นกุ้งนาง กุหลาบกลีบบัว กุญแจ กุยช่าย ก๋วยเตี๋ยวก๊อปปี้ โกโก้กระเบน กล้วยไม้กานพลู กิโลกำยาน กิ่งฟ้ากุ้งเต้น กระเต็นก้านตอง เกาลูนกานดา กระติบเกาเหลา เก๋ากี้กุ้งกิ้ง แก้วฟ้าแก้มหอม กลอยใจกอบพร กันหยงก๋วยจั๊บ กิมจ้อกล้วยหอม กองทองกันตัง กุ้ยหลินกิบเก๋ กวนอิมก่องแก้ว กอไก่กอแก้ว กีตาร์กายา กีฬากี่เพ้า เกงจิเก๊กฮวย เกี๊ยวกุ้งกกกอด กลมกลึงเกื้อกูล กำไรแก้มนวล แก่นแก้วกระแต กิ่งทองกองทุน แกงส้มเกจิ กันเองใกล้ชิด กิมจิกิมจู กิมล้างกิมฮวย เกาหลีกิ่งดาว กันหาเกตแก้ว กุเลาแก้วกล้าว แก้วขวัญเกลียวกราว กิ่งเพชรโกสุม เกล็ดดาวแกมพลอย แกมแพร โกโกะ กิงโกะกิวมะ กีกี้ กิมหยง ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับรายชื่อใหม่ๆนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชมกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ